สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับคลิปสบายๆนะ ด้วยการแนะนำ 5 เกมน่าเล่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2019 นั่นเองนะครับ ส่วนจะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เกมแรกครับ Far Cry New Dawn หลังระเบิดนิวเคลียร์ถล่มโลกไปในเนื้อเรื่องหลักภาคที่ 5 นะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาของการต่อสู้ของผู้ที่ยังมีชีวิตรอด ซึ่งในภาคนี้นะครับตัวร้ายจะมีชื่อว่า The Twins สองพี่น้องฝาแฝดของกลุ่มโจรที่มีชื่อว่า The Highwayman นั่นเอง ซึ่งสนุกสนานไปกับการออกปล้นแล้วก็รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ และเรานะฮะในฐานะตัวเอกก็ต้องทำหน้าที่รังแกผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่ทำหน้าที่ปกป้องโลกเอาไว้เหมือนเดิมครับ ในภาคนี้นะฮะตัวเกมจะมีสีสันสดใสนะครับ เป็นธีมที่มีชื่อว่า Post Apocalyptic นั่นเอง ก็คือจะเน้นสีสันสดใสนะฮะแต่ว่าเลือดสาดกระจายเหมือนเดิม เนื้อหาในภาคนี้นะครับก็คือเน้นปลดปล่อย Hope Country แล้วก็ไปแย่งชิงทรัพยากรในพื้นที่อื่นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะในภาคนี้เราจะสนุกมันไปกับอาวุธใหม่ ยานพาหนะใหม่นะครับ และในภาคนี้เรายังสามารถขอความช่วยเหลือจากเหล่า NPC พันธมิตรนะครับ หรือว่าจากเพื่อนในโหมด Co-op ก็ได้ ตัวเกมวางจำหน่ายทั้งใน PS4 Xbox One แล้วก็ PC พร้อมกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ราคาของ PS4 แล้วก็ PC จะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 1,350 บาทครับ เกมต่อมาครับ Metro Exodus นั่นเอง เมื่อโลกต้องย่อยยับด้วยสงครามนิวเคลียร์ ผู้คนจึงต้องอาศัยอยู่ใต้ดิน ภารกิจของเราก็คือรักษาเผ่าพันธุ์ให้อยู่รอด นี่ก็คือคอนเซปต์ของ Metro Exodus ใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยต้องต่อสู้กับแก๊งต่างๆ ที่อยู่ในอุโมงค์ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่อยู่บนดินด้วยนะครับ จุดเด่นของภาคนี้นะฮะเขาบอกว่ามันคือเนื้อเรื่องที่เข้มข้นชนิดถึงแก่นได้อารมณ์มากๆ มันจะคล้ายๆกับพวก Witcher หรือว่า Horizon Dawn นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยแต่เดิมนะฮะมันถูกสร้างมาจากนวนิยายที่มีเนื้อหาเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ แล้วทางผู้พัฒนาบอกว่าในภาคนี้จะเน้นเนื้อเรื่องเข้าไปอีก ฉะนั้นต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะครับ หากท่านผู้ชมนะฮะกำลังมองหาเกมที่ไม่ได้ขายกราฟิกเป็นหลักนะครับ เกมนี้ถือว่าน่าจับตามองที่สุดแล้ว เพราะว่าเนื้อหาในภาคนี้นะครับจะมีความยาวเท่ากับ 2 ภาคแรกรวมกัน ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 25 ชั่วโมงในการเล่นนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นแบบ Open World นะ แต่ว่าจะไม่มีภารกิจเก็บของไร้สาระเหมือนเกมอื่นนะครับ ฉะนั้นผู้เล่นนะฮะจะได้มันเต็มอารมณ์ไปกับการเอาชีวิตรอดนะครับจากทั้งสัตว์ประหลาด มนุษย์ การปรับแต่งปืน แล้วก็ควงมันไล่ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเกมมีวางจำหน่ายทั้ง PS4 Xbox One แล้วก็ PC พร้อมกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนราคายังไม่เปิดเผยครับ เกมต่อมาครับ ถูกใจเหล่าสาวกคอการ์ตูนแน่นอนกับ Jump Force ครับ ผลงานล่าสุดของค่ายบันไดนัมโคนั่นเอง ที่งานนี้ขนเอาเหล่าตัวการ์ตูนเด่นนะครับมารังสรรค์ผ่าน Unreal Engine 4 เพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีให้กับนิตยสารโชแนนจัมป์นั่นเอง เนื้อหาเกมนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยครับ เพราะว่ามันนำเอาตัวละครเด่นจากการ์ตูนเรื่องต่างๆเนี่ยมาบู๊แหลกแตกกันไปข้างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่อง Dragon Ball Z One Piece Naruto Bleach Death Note หรืออื่นๆอีกมากมาย ต้องย้ำเลยว่ามากมายคือมันเยอะจริงๆนะครับ ระบบการต่อสู้เกมนี้นะฮะรวดเร็วไหลลื่น แต่ละท่วงท่าเนี่ยถอดแบบมาจากการ์ตูนเป๊ะๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ที่สำคัญตัวเกมมีรองรับภาษาไทยทุกแพลตฟอร์ม งานนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยความหวังที่จะได้เห็นเกมต่อๆไปของค่าย Bandai Namco เป็นภาษาไทยนะครับก็คงไม่ใช่ฝันอีกแล้ว แต่ต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้าเกมนี้มันขายดีนะฮะเขาอาจจะมีกำลังใจทำนะครับฉะนั้นใครที่อยากอุดหนุนนะฮะต้องตั้งใจฟังราคาให้ดี ตัวเกมมีวางจำหน่ายทั้ง PS4 Xbox One แล้วก็ PC เปิดตัวนะครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์สำหรับ PS4 เนี่ยราคามาแล้วนะครับอยู่ที่ 1,990 บาท ส่วนของ PC นะฮะถูกกว่าอีกนะฮะขายอยู่บน Steam ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 1,590 บาท งานนี้ผมต้องไปประท้วง PS4 หน่อยละทำไมบน Steam มันขายถูกกว่าตั้ง400นะครับโอ้ส่วนต่างนี้มันเอาไปทำอะไรนะครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็หวังว่าเกมนี้จะขายดีแล้วกัน เพื่ออนาคตที่สดใสนะครับสำหรับภาษาไทยกับเกมค่าย Bandai Namco นั่นเองนะครับ เกมต่อมาครับก็ไม่รู้จะเรียกเกมดีไหมเนาะเพราะว่ามันคือภาคเสริมของเกมที่มีชื่อว่า Civilization 6 นั่นเองนะครับคือไอตัวภาคหลักเนี่ยมันขายมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะฮะแต่ว่าไอภาคเสริมเนี่ยคือมันน่าสนใจมากๆนะครับลองมาฟังกันดูฮะว่า Gathering Storm มันน่าสนใจยังไงนะครับคือในภาคเสริมนี้นะฮะจะมีการนำสิ่งที่เรียกว่าภัยพิบัตินะครับเข้ามาให้ผู้เล่นได้ท้าทาย อย่างเช่น น้ำท่วมนะฮะบริเวณพวกเมืองริมน้ำภูเขาไฟระเบิดในเขตที่มีทรัพยากรดีๆ นอกจากนั้นยังมีพวกพายุทะเลทรายเฮอริเคนพายุหิมะนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อน unit กองทัพนะฮะแถมการสร้างโรงงานเยอะๆเนี่ยยังส่งผลทำให้โลกในเกมเนี่ยร้อนนะครับซึ่งก็แน่นอนฮะมันจะเป็นการไปเร่งให้เกิดภัยพิบัติเร็วขึ้นนั่นเอง คืองานนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นรับรองสิวขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องวางแผนแล้วก็ต้องคิดนะฮะให้ดีก่อนสร้างเมืองเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะยังมีการนำระบบที่เรียกว่าสภาโลก กลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเสนอกับสภาโลกได้นะครับว่าอยากแบนสินค้าอะไร หรือว่าอยากแบนกิจกรรมอะไรนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการเพิ่มขึ้นใหม่ของอารยธรรมนะครับทั้งหมด 8 ชนชาติ ใครที่เป็นสาวกเกม Civilization นะฮะหรือว่าเกมแนวสร้างเมืองเนี่ยก็ไม่ควรพลาดความท้าทายนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในภาคเสริมนะฮะจะวางจำหน่ายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ บน Steam เท่านั้นนะครับราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับส่วนภาคหลักของมันนะฮะ Civilization 6 ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทครับ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับแหมเกมนี้ไม่แนะนำก็คงไม่ได้นะฮะสำหรับ Anthem นั่นเอง เกมแนวหุ่นยนต์สงครามล้ำสมัยที่มาในแบบ Open World นะครับฝีมือการสร้างสรรค์โดยค่าย BioWare ที่เคยฝากผลงานมาแล้วกับ Mass Effect แล้วก็ Dragon Age นั่นเอง ด้วยคุณภาพกราฟิกขั้นเทพนะที่เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลหยดติ๋งๆนะฮะเลยทำให้เกมเมอร์เนี่ยต่างจับตามองว่าเอ๊ะเกมนี้มันสุดยอดจริงหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาอยู่ภายใต้การดูแลของค่าย EA ใช่ไหมซึ่งช่วงหลังนะฮะมีชื่อเสียงทางด้านแบบหิวเงินนะชอบออกโปรมาดูดตังค์นะครับแต่เป็นว่าเรามาพักคำถามพวกนั้นไว้ก่อนนะมาฟังกันก่อนว่า Anthem เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเราจะได้ขับหุ่นรบที่เรียกว่า Javelin ทั้งหมด 4 สไตล์นะครับตัวแรกครับ Ranger ตัวหุ่นสวยงามนะฮะรูปร่างเหมือนไอรอนแมนเลย ความสามารถของมันเนี่ยจะเน้นไปทางสายสมดุลนะครับตัวต่อมาครับ Colossus ตัวนี้เนี่ยรูปร่างตุ้ยนุ้ยมีโล่ป้องกันตัวพ่นไฟได้ ถือว่าเป็นหุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับสูงที่สุดของผู้เล่นในช่วง test beta เห็นเขาบอกว่ามันโกงนะตัวต่อมาครับ Interceptor ครับสายดาบระยะประชิดนะฮะเน้นความคล่องตัว แต่ว่าตัวมันค่อนข้างบางนะครับฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีทักษะการเล่นที่ค่อนข้างสูงนิดนึง ถึงจะเล่นได้สนุกนะครับ และตัวสุดท้ายครับ Storm นะฮะหุ่นยนต์สายเวทนั่นเองนะครับโจมตีด้วยธาตุต่างๆนะฮะด้วยเอฟเฟกต์ที่แบบอลังการงานสร้างมาก แต่ว่าตัวบางตามภาษาสายเวทนะฮะเลยต้องเน้นโจมตีระยะไกลนิดนึงนะครับและเนื่องจากนะฮะเกมนี้เป็นแบบ Open World กึ่ง Multiplayer นะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยเลือกที่จะไม่ต่อเน็ตนะครับก็คือเล่นคนเดียวนี่แหละนะฮะฟาร์มของคนเดียวเนี่ยก็ได้นะครับหรือจะต่อเน็ตนะฮะแล้วไปทำภารกิจแบบกลุ่มกับผู้เล่นอื่นเนี่ยก็ได้นะครับเอาเป็นว่าผมแนะนำคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน คือไม่อยากแนะนำเยอะมากเพราะว่ามันเป็นของค่าย EA นะฮะกลัวเพื่อนๆเนี่ยจะผิดหวังนะครับสรุปแล้วนะฮะเกมนี้มีวางจำหน่ายทั้ง PS4 Xbox One แล้วก็ PC นะครับตัวเกมเปิดให้เล่นวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ ราคาเปิดตัวของ PS4 นะครับอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับส่วน PC จะต้องไปซื้อที่ Origin นะฮะราคา Pre-order ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,699 บาท ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำนะฮะผมก็จะแนะนำว่าให้รอเกมเปิดไปสักพักก่อนจะดีกว่านะครับหรือไม่ก็รอให้มันลดราคาก็ได้ เพราะดูจากทรงแล้วนะครับยังไงเกมนี้ก็เน้นเล่นกันยาวๆใช่ไหมแต่ถ้ากราฟิกมันล่อใจหุ่นมันล่อตานะก็สอย Day One มาซะเลยครับเหมือนผมครับคือยอมตกไปทาสการตลาดฮะก็ได้แบบจบๆกันไปนะครับสรุปรีบไม่รีบนะสำหรับ Anthem ถามใจคุณดูครับส่วนการรีวิวเกมก็ประมาณนี้แหละครับเอาไว้ไงเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ